แล้วฝากบอกทนายเดชานะอย่ามาเสือกเรื่องของผมเรื่องนี้เลยนะผมเอาจริงนะ ผมบอกว่าผมสัมภาษณ์เรื่องของผมห้ามเอาคดีผมไปวิจารณ์เด็ดขาด ผมไม่ชอบ ทนายคนไหนก็เหมือนกันของใครของมัน ให้ใส่ Converse ทางใครทางมัน อย่ามาวิจารณ์คดีผมเวลาผมวิจารณ์คดีตำรวจแล้วแต่ละคนเนี่ยจะเป็นจะตาย นะครับผมมาตำรวจดีผมชมเชยตำรวจชั่วมันต้องกำจัดผมเป็นทนายอดีตผบ.ตร.นะ ทุกวันนี้ยังเป็นทนายตำรวจอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำคดีของผมเนี่ยอยู่บนความถูกต้อง เป็นธรรม ไม่ได้ทำด้วยความสะใจ นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกไอ้ทนายพวกหิวแสงแมลงเม่าทั้งหลายเนี่ยอย่ามาเสือกเรื่องของผมไม่ว่าจะเป็นใคร คดีคุณก็ทำไปคดีผมก็ทำไปใครมาวิจารณ์คดีผมให้ออกชื่อมาผมจะได้ฟ้องถูกคนนะครับผมมาไม่ยุ่งเรื่องของใครแล้วทำมาหลายครั้งแล้วนะ แต่ผมไม่อยาก จะไปยุ่งแต่คราวนี้มาว่าผมกลางมาว่าผมกระจอกผมทนไม่ไหว